นี่นี่โอ้ยเบิ่งเบิ่ง
ยิงได้แล้วตัวนึงนี่ยิงได้ไกลปลา
ฝุ่นบ่าวหยองกำลัง ไอ้
ล้นล้น
ล้นไก่ล้นไก่ครับยิ่งมายิงหนูจังไดได้ไก่บุล่ะ
ไก่ปลามัน
กองทัพต้อง
ไก่ป่าบ่
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
กองทัพต้องเดินด้วยท้องโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลุกกันโอ้ย โอ้บรรยากาศอยู่ทุ่งนาอากาศเย็นครับพี่น้อง
เสียมนะ
เอาเสียมดิ เอาเสียมยังไม่ก้นหลุมเลยนะ
เสียมตัวนี้เสียมมันหนักปวด นี่นี่เนี่ยข้างๆนี่บ่
ก้นหลุม
โอ้
ก้นหลุมหยอดเข่าไหม ก้นเลยหยอดเข่าลงไหล
ทุ่งนาบ่าวหยองครับพี่น้อง
มันลงกิน
มันต้องเอาเสียมแหวก
กษัตริย์ขุดหลุมบ่โลดยังยังเมื่อยอย่าง
เฮ็ดจังไดบ่าวหยอง
รุ่นก่อนครับ
ฮะ
รุ่นก่อน
เส้นหยังกินมื้อนี่สิ
มันก็มกไว้ไก่ไต่น้ำครับไต่บาดาลครับ
โอ้เฮ็ดไก่ใต้น้ำ
ครับเทปหวานครับ
เชฟหวานเอ
หวานซะแนวบ่เป็น
อ
เอาไปพาที่เอาเกลือมากกูจะตำเครื่องนี่เนี่ย
เอออันนี้หวานบ่เป็นเด้อครับนี่ เพิ่นสิตำเครื่องครับตำพริก
เอาเกลือนะ
โอ้บรรยากาศควันไฟมันคือคือหนังผีเนาะ โอ้
โอ้ยจะเสียบตาไปเลย
คือเบิ่งหนังผี
เอาเขาป้ายใส่บ่
มันใส่เห็นนะ
ใส่โอ้อันนี้บ่เขาเสียไปหยอดหนูนี่
ครับ
ผสมหยังไปแน่นี่
ผมห้ามกับเนื้อ
ผสมห้ำกับเหยื่อโอ้ผสมห้ำกับเข่าแล้วเนาะ นี่ครับอันนี้เขาเสียไปหยอดยิงหนูครับพี่น้องขึ้นนี่
เดี๋ยวยังเกลือ
สิได้สิหมานคือบ่บุล่ะนี่
อืม
เอามาถุงหนึ่งไหมใช่ไหม
ลงอัคราพร้อมได้เขานะ
โอ้ยลงอัคระเพิ่นว่า เบาต่ำวะ
ถือทำหนักก็พอแล้ว
เตรียมอาวุธไว้ทั้งพุ่นครับ
โอ้ ให้ใบประกูดมึงไว้จะใส่ ใบประกูดไหม
เออเบิ่งคนตำหมกพริกนี่เออ
มา
หนาวแห้งบ่
เอ้า โอ้สุดยอด
เออ
หนาวแห้งเบิ่งเพิ่นเบิ่ง
หนาวคักเลย
สิบองศา
เพิ่นเอา
ไฟไฟคือดับ
เนาะ
เอาไฟมานี่เอ้าไฟคือดับล่ะ
เอา ไฟกระดับมันก็บ่เปิด
โอ้ย เบิ่งหนาวแห้งโอ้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 ยโอ้ยโอ้ย
หลวกคนน่ะแข็ง
ร้อนไหม้ก้อนเฟืองเด้อน่ะ บรรยากาศอยู่ทุ่งนาบ่าวหยองครับพี่น้องนี่บ่แล้วจักเทื่อเฮือนเพิ่นเอาไว้จังซั่นแหละ
ย่าง ขา รอพี่น้องเห็นใจครับรอเอฟซีครับรอเอฟ
รอพี่น้องเห็นใจ
ซี
คนละสิบบาทยี่สิบบาทบ่หยอง
รอ เอฟซี
ฮะ
บ่แม่นตาบัตรผู้พิการอีกเลย
เออ โอ้ยไอ้เงินเดือนก็มีล่ะเด้
เฮ้ยเฮ็ดไฟนะ
ฮะ
ไฟป่าเขานะ
บ่แล้วพุ่นเฮือนพุ่นแหมคือบ่เฮ็ดเอา
อ๋อ
ใบประกูดนะ
ไอ้ตามท่านเด็กไอ้นั่นอยู่ไหมเขียนเขาเอิ้นเขียนยังก็
หึ
ต้องเสนอโครงการ
ต้องเสนอโครงการก่อนเอ้ย
ครับ
บ่ทันได้ผ่าน
ท่านในผ่านครับ
อ่าบ่ทันได้ผ่านโอเคโอเค
บ่ครับจะได้กับฝาก เอฟ ซี สุกคนได้เด้อครับ จะได้กลับมา ซอยมาซอยเบาหยองแหน่พอให้มันแล้วครับคนก็อยู่โตคนเดียวครับ
สามปีเลย
เมียกับบ่มีสามปีสี่ปีแล้วครับหน้าต่างกับบ่ได้ใส่
หน้าต่างก็ยังบ่ทันมี
โอ้ยใจอยู่
ยากหลาย
โอ้ยจะเป็นเนาะ
ไฟกับบ่ฮอด
บัตรเอฟ
ไฟก็บ่มี
ซี ผู้อื่นน่ะนะคือสนับสนุนดีแท้
โอ
ซอยเบาหย้องแน่นี่
โอ้ยตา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 ย
ไป บ่ยังเอาดอก
อ่าครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งน้ำเอียงน้ำไตตอนไก่ใต้น้ำบ่
หนึ่งหนึ่งใส่น้ำหนึ่งใส่น้ำ
หนึ่งใต้น้ำอ่า
เอาแต้มเสือทำนะ
สิแซ่บบ่ขึ้นนี่สิหมานคือบ่บ่ล่ะยิงหนูน้ำครับพี่น้อง
เอาไปโม่กับเสือไปซื้อกันเลย
พูด
บอกเอาเขาไปขาย
ไปไปหยอดหนูเลยครับพูดไฟแวบๆไปแล้ว
บ่บ่คนคนคนมันเสือกยิงหนูเออ
เออพูนทางพูนเตรียมเครื่องมือ แล้ว
ล่า
ใบบัก
ออกล่าออกล่าหนูครับขึ้นนี่ ทีมงานนอนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง โอเคครับตามไปครับโอ้จะไหนบ่ยองสูงยัง
โอ้โหยังยัง
อู้อู้อ่ะอ่ะใส่ใส่ลองลองมึงอู้อู้อ่ะอ่ะโอ้ย
โอ้โห
โอ้ยแบตก็สิเบิด
ว้า
โอ้ยเปิดบ่ได้ซ้ำแฟตพี่น้องเอ้ย
ไปสะบัด ว้านี่เฟส
ฮะใส่แฟตใส่ใส่ใส่เบิ่ง
อู้
โอ้อุ้ย
อู้ อู้นี่
เปื่อยยังเปื่อยยัง
เปิดเดี๋ยวเดี๋ยว
เปื่อยยังล่ะ
ลืมกะเพราไหม
ฮะอ๋อบ่ได้ใส่กะเพราบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวโปะหนามัน ชิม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 
โอ้
อ่าจับจับจับ
ฮะ
เปื่อยเว้ยมันกระดูกมันหักเนาะ
บ่ดี เอา เป็นจังไดน้ำมัน
วู้นี่น้ำไหลสดได้
โอ้น้ำหลายอยู่ตัว โอ้ ไก่ใต้น้ำครับพี่น้องมื้อนี้
แต่ตอนแต่ตอนอ่ะอ่าชิมชิม
อยู่ทุ่งนาบ่หยอง หึ
ดากได้นี่ มักดากบ่
บ่
บ่ บ่เอาสันบ่ให้ บ่มักดาก
ซิมมึง เปื่อยยัง เอาสินะซิมสินะซิมก่อนเอาให้ซิมก่อน
เปื่อย
เจ้าของไก่เนาะ
อู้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 
อู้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 
อู้ อู้
อ่าอ่าอู้อู้อู้
อู้
<laughs> นอนที่เนาะ
ฮ้อนฮ้อนอู้
โอ้ยางหนาวนี่อยู่ทุ่งนานี่
อืม อืม
เป็นจังไดเปื่อยยัง
อู้เปื่อยแล้ว
กินกินได้ยังล่ะ
เปื่อย
นอนถ่าจนหิวแล้วแล้วนี่โอ้ย
อืม
โอ้ยอีหยังลดลง
อืมกลอง
โอ้
มันเปื่อยแห้ง
ยเปื่อยแห้ง
เปื่อยแห้งหมด
โอ้ยเอาล่ะครับพี่น้องเปื่อยแล้วครับ
อืม
เฮ้ยโอ้ย
อืม
อู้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 เปื่อยอู้ไก่
อื มฮ้อน
ไก่เราพอดี อืม
อืม
อู้
แซ่บเลย
โอ้ยคืออยู่อืม
อืม แซ่บเลยเนาะ
อืมโอ้แซ่บเลยครับพี่น้อง
อืม พี่ฟ้าไว้เดี๋ยวมันหมด
อืม เอาซิมอีกก่อน
บ่ เดี๋ยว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 หากะเพรามาโปกมันเดี๋ยวมันจะฮ้อน
อืมบ่บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนซิมซิมก่อน
อืม วิกวิก อืม
อืมโอ้เปื่อยพอดีครับพี่น้องเลย
อืม
โอ้
พี่ไปยังหมด
มาเอาอีกนะ
อืม
โอ้
พี่ไปอืมอืม อืม เอากะเพราก่อน
มืดมืดครับพี่น้องมืดมืด
เอากะเพราก่อน
เอากะเพราใส่เด้อ
ครับ
โอเคโอเคครับ
นี่เขามาพวกเขา
ให้เขา
อืม
อืม
มึงเอามึง
โอ้ย
อืม
หุงเขาอยู่ทุ่งหน้าครับพี่น้อง โอ้ ฝ่ายทรงเสบียง <laughs> เครื่องดื่มครับ หนาวสิโอ้
อืมยังบ่ทันสุก
อย่าเป่าออก
ยัง
เข้าว่าท่านสุกเลย
มันยังได้หอมเป่าออกอย่างเดียวแท้
เดี๋ยว
บ่ทันแห้งอยู่
กินข้าวแฮมนะ
ว่า
จังมันเสียบ
โอ้สุดแล้ว
อืม
สุกอยู่
กระโปรงไปอีกให้มัน
ให้มันแฮมแฮม
การเฮิมก่อนกูจะได้เอาไฟใส่
เอาครับพี่น้องกินข้าวอยู่ทงหน้ากันครับพี่น้องขึ้นนี่
ก็เลยก่อน
มายิงหนูครับบรรยากาศค่ำคืนคืนนี้ครับพี่น้อง
มัน มันแห้ง น้ำมันแข็งโพด
โอ้นานๆหนาหนาวครับหนาวมื้อนี้อากาศหนาวครับ
ปีหนึ่งไม่ทีหนึ่งวะ
นี่แหละครับได้มาลมโตกันเบาเฮงเพิ่นจักไปขนดินทางไหน บ่มา
เราจักไปใส่เนาะ
จักไปทางไหน
เดี๋ยวยังก็หายมันนะ
อืม อ๋อ
ปล่อย
อืมครับ โอ้
เดี๋ยว
อันนี้เขามันคือออกดำๆเลยแหละ
โอ้เขาไลบรารี
เขาไลเบอรี่
เขาเขาลอยบริกรรม
บริกรรมครับบริ
มกไว้อีกมกไว้อีก
ซิมก่อน
กรรม
อืม โอ้
กินข้าวแฮมไหมจังเสียบ
รอมันแห้งจังหน่อยหยอง
ข้าวแฮมจังเสียบ มาผสมข้าวเหนียวน้ำ
เอาครับพี่น้องค่ำคืนนี้อยู่ทงหน้าเบาหยองครับนี่
ยัง
นี่แล้ว
มีหลอดไฟอยู่ป่ะ
อันนี้ไก่ไต่ตอนอุ้มมันมืด
ดอกนี้เด้ นี่นี่ ต้นนี้เก็บทีแบตนะ
บ่
อ่ะติดตามครับพี่น้อง
ไฟฟ้าตัว
โอ้ยมาถึงกับซีมเลยไหม
เฮ้ย
อันเล่นไม่ยังน่ะ
เกมเล่นเกมเล็กหน่อยครับ
โอ้ โหเล่นเกมอย่างไร
ครับ
เอาครับพี่น้องสุกแล้วหุ้ยคือมืดตื้อๆไปทีนี้
เปิดไฟได้เปิดไฟ
มืดมืด
อ๋อ
เอาเปิดให้เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้นี่ครับพี่น้อง
โอ้ ไอ้เจอแน่อุ้ยดาไก่ตัวนี้โอ้ขอเด้อ
โอ้ยสองมีอันเดียวนะ
โอ้
ดาไก่เด้อ
ตอนไต่น้ำเอ้
อ่า
ยเออแซ่บบ่แซ่บบ่
อืม
อู้กำลังเปื่อยกำลังเปื่อยเลย
เป็นไงครับ อืม
ไอ้ซีมน้ำเนี่ย
ได้กินสอน
ซีมน้ำดอก
อืม
ได้กินสอน
อืม
นี่นี่นี่พี่วัน
ผู้ใดสอนไว้เบิดเลยนี่
นี่นี่
โอ้ยพี่น้อง
เนี่ยในมือน่ะ เออ
เผากินก่อน
มาซะ
ได้กินสอนปะ
เอามา
เยอะ แซ่บวะ
อืม
เขาเรียกว่ากินบ่
ไปล่ะคุณได้แพง
โอ้ เห็นเห็นของดีเลยเห็นของดีน่ะ
ไม่แก้วเจ้า
อืม
ไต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 
แก้วแก้ว
โอ้
อืม
ขนาดบ่มีน้ำปลาด้วยเนี่ยมันจะเกลือ โอ้แซ่บเสย
ใส่แต่เกลือป่ะ
ใส่แต่เกลือ
อันนี้สูตรแสบเสยเบาหยองมันป่ะ
แซ่บเสย
อืมสูตรแสบเสยครับพี่น้อง
โอ้แน่นอนแน่นอน โอ้แต่อยากแซ่บไปกินอยู่ทงอยู่ท่าได้พี่น้องเลย
โอ้กินอยู่ทงอยู่ทาพี่ครับพี่น้อง หนาวกันหนาวโอ้
โอ้ หนาว
ฝุ่นแนวแนวแนวเกี่ยวหนาวแกแกหนาว
หดเหลือทอแขนนี่
หาจ้าก่อน หาจ้าใส่เขาก่อน
ไอ้แก้ว นี่บ่
นี่แก้วเจ้านี่
ผู้ใดตด ไปตดบางหนึ่ง
ก็บอกม่วง ก็บอกม่วงมันตด
โอ้ย หักอีหลี
โอ้กินไก่
ไอ้วันหนึ่งตัดออกด้วยครับตดบางหนึ่งนี่
เอา บ่นี่ของแท้
โอ้ย หักอีหลี
ฮัลโหลโดนโอ้ย
อืม
มันเป็นเรื่องธรรมชาติพี่น้องเอ้ยตัวนี้
อืมครับบรรยากาศอยู่ทงหน้าครับพี่น้องโอ้ยเบิ่งเขาเขากำเขากำ
เฮ้ยเอาทีละ จักหน่อยก่อนนะ
หืม
เขาห่อใบตอง
อัน ยายายากระใช้เสียนยากระใช้เสียน
อืม
วันกินเขายากระใช้เสียนพี่น้อง
โอ้
จักหน่อยกัน
อืม นี่เป็นยากระใช้เสียนครับ
ใส่ละสิ ใส่ทับพี่ ทำพี่บ่มี
ผม
นั่นละอันละ
ยากกับไซสินมันวะพูน
ข้าวเจ้าผสมข้าวเหนียว
อืม เอาเพื่องใส่เห็นหอนในแก้วโอ้ย
ยันมันได้หน่อย
โอ้ อืม ครับพี่น้องบรรยากาศอยู่ทุ่งนาเอากินข้าวแบบนี้แหละครับนี่ใส่ใบตองครับ
แสบอำลำก็ว่าแสบอำลำ
เออ แซ่บอำลำ
เขากับว่ามันเขาธรรมดาเด้อครับนี่ไลบรารี
มันสูงกว่านั่น
อืมมันสุกบ่ล่ะข้าวนี่ไหม <laughs> วันพุธกว่าสิสุกก็อีกมื้อนึงเนาะ
บอครับมื้อนี้อันวัดพุธ นี่ผมบ่สุกดอก <laughs> วันพุธวันพุธ
อยากกินแหมๆอยู่มันบ่แหม
ข้างใต้มันแห้งอยู่
มันบ่แห้ง มันแฉะอยู่เนาะ
เออเอามากวดออกข้างบน
บ่มันมันแฉะอยู่ บ่มันแฉะอยู่
สตาร์ไหม
โอ้บ่ยองใส่น้ำหลายโพดว่ะ
เมียน
มันเลยแฉะ
หุงข้าวซั่นนี่บ่ได้สอนมันตอนนี้อยากได้แต่เมีย
แล้วอันนี้หยังนี่ อันนี้
ปลาบัง
ปลาร้าบอง
อืม
อืมนี่เขาปลาร้าบ้อง
โอ้ปลาร้าบอง
ปลาร้าอ้ายไหมปลาร้าอ้าย
เอาเขาให้ตาหวานนี่นี่โอ้เราเห็นแต่
แล้วไปกินนะมา
เราบ่กินวะ
เอากินบ่เป็นตัวเขา กินได้ห้
กินเป็นแต่ห้ำบ่
จิเป็นตะพวกห้ามพวกหยังไว้ซั่นนะ
โอ้ยเบิ่ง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 
กินกินได้ยอดมาดิ
โอ้ย เล่นเกมคักเลย
หันเด้จอก
มา บ่ยอมเฮ็ดหยัง
ของเขา
เกี่ยวอยู่
แล้วมึงกับกู
หาแก้ว
เออไปกับพ่อสลัวสลัวเนาะ
ว่า โอ้เอา
นี่ละบรรยากาศ
กินแล้วเนี่ย
ไปกับพ่อสลัวสลัวครับพี่น้องเอานี่เจ้าของทงหน้าเพิ่น
ไอ้เอาหมองโม
เอาซิมซิมเบิ่งมาหยอง ซิมเบิ่งนี่
ได้เลยครับ
เดี๋ยวของบรรยากาศ
อืม โอ้เฮ็ดอีหยังอีกนะอันนั้นไม่หยังน่ะ
คุยปลาแดก
ตุ้ยปลาแดก
อุ้ยปลาแดกบองกับพองเด้อพี่น้องเลย้
โอ ย คักเลยพี่น้องเอ้ย
กินผู้เดียววะเนาะอืม
ว่า เอาพี่น้องมาแสบเสยในกันเด้อครับเด้อโอ้ยแค่นี้แหละ
สิบ่ทันเขา
มันสิบ่ทันเขา แค่นี้แหละครับผม
อืม